สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำส้มตำนะครับ ง่ายๆกันที่บ้านนะครับ ทำเองก็ได้ครับ ใครก็ทำได้ ขั้นแรกเลยครับ ใส่พริกตามความต้องการครับพริกสดนะครับพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็กระเทียมต้องปอกเปลือกออกด้วยครับ ขั้นแรกเลยก็คือใส่รวมกันแล้วก็ตำครับให้แหลก การกินส้มตำนะครับ เราอาจจะต้องใส่ ถ้าเกิดเราชอบถั่วฝักยาวนะครับ เราใส่ถั่วฝักยาวก็ได้ แต่ไม่ต้องใส่เยอะมากครับ เพราะว่าจะเป็นส่วนผสมของมันเฉย เอามีดก่อนนะครับ แล้วก็หั่นถั่วฝักยาวไปเลย หั่นสักขนาด1 นิ้วนะครับ ก็หั่นไปเรื่อย หั่น ตามความต้องการของเราเลยครับ ผมใช้ตัวถั่วฝักยาว2 ฝักนะครับ หั่นเสร็จปุ๊บก็ ตำครับตำ ให้ละเอียด ต่อไปเรา ก็จะหั่นมะละกอนะครับ มะละกอผมเพิ่งไปสอยมาที่ตลาด บางซ่อน แถวนี้เองนะฮะ ขอปรับตัวมีดก่อนครับ มีดหั่นก็หาซื้อได้ง่ายครับ ตามร้านสะดวกซื้อ หรือไม่ เซเว่นก็มีครับ ปอกเปลือกส่วน วิธีการปอกเปลือกนะครับ เราจะปอกเฉพาะส่วนที่เราจะหั่นนะครับ ห้ามปอกส่วนที่ยังไม่ได้หั่นนะครับ เพราะว่าเราเก็บไว้หั่น กินรอบต่อไปครับ ถ้าเกิดหั่นก่อนมันจะทำให้แบบมะละกอมันดูไม่สดนะครับ ปอกเลยครับ กินคนเดียว คนเดียวอร่อยคนเดียวครับ โอเค หั่นเรียบร้อยแล้ว ผมขี้เกียจนะครับ ผมก็จะหั่น ลงครกไปเลย ผมขอปอกเปลือกก่อน โอเค นะครับดูครับผมจะหั่นลงครกเลย เวลาหั่นนะครับระวังมือด้วยครับ เพราะว่ามีโอกาสสูงด้วยครับที่จะ หั่นสับโดนมือตัวเอง โอเค แล้วก็ปาดทีละนิดครับ เราต้องหั่นก่อนแล้วก็ปาด ลงไป ทำไม่ยากครับส้มตำ หั่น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 ไปเลยครับ หั่นหั่น เป็นชิ้นบางๆครับจะได้กิน อร่อย แล้วก็หั่นรอบหนึ่ง ผมปอกอีกด้านนึงครับ ที่จริงมันมีที่หั่น มะละกอที่ขูดมะละกอนะครับแต่มัน สำหรับผมคิดว่ามันหั่นไม่สวยนะครับ ถ้าใช้มีดสับเอาเลยมันจะดูสวยกว่า ปอกไปเลยครับ ถ้าเกิดเราหั่นบางเกินไปครับมันจะมีส่วนเขียวของเปลือกมันครับเวลาเรากินมันจะขมๆครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหั่นให้ลึกๆแต่ผมชอบแบบ ไม่ต้องหนามากครับ นะครับ หลุดเลยโอ้โห ตั้งกล้องใหม่ กล้องหล่นนะ เอาไงดี หนีไม่อยู่ โอเค เอาใหม่ครับ หั่นไปเลย ระวังด้วยนะครับ เวลาหั่นอย่าหั่นจะสับลึกเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดน เม็ดมันข้างในครับเดี๋ยวเม็ดมันหล่นลงมาแล้ว เราจะ เผลอใส่ไปในครกด้วยครับ เรียบร้อยแค่นี้พอครับ ของจะดูรกๆหน่อยนะ ไม่ว่ากันครับผม โอเค ผมได้ตัว ที่เป็น มะเขือเทศแบบ ที่เขาใช้สำหรับทำส้มตำนะครับจากที่ตลาดบางซ่อนมา ซื้อมา10 บาท มะเขือเทศตัวนี้เราไม่ต้องหั่นแล้ว ใส่ไปได้เลย จากนั้น ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ น้ำปลา เราต้องใช้ช้อนในการตวงครับ น้ำปลาช้อนเดียวพอนะครับเดี๋ยวมันเค็มเกิน ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ตำไปก่อน ตำให้น้ำปลามันไปคลุกกับตัวมะละกอแล้วก็พวก พริกครับ แล้วคนไปเรื่อย จากนั้นใส่ มะเขือเปราะ นะครับ มะเขือเปราะ ก็เปราะก็หั่นด้านข้างนะครับ บางๆจะได้กินง่ายครับ ใส่ลูกเดียวพอครับสำหรับผม นั้น <coughs> ทีเด็ดครับอันนี้ปลาร้า ฝาเหลืองนะครับของยี่ห้อน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสของตาแม่บุญล้ำเจ้าเก่านะครับ สโลแกนเขาก็คือสุก อร่อยสะอาดปลอดภัยครับ เป็นสูตรของหอมกลิ่นปลาร้าหน่งปลาร้าหน่งนี่คืออะไรไม่รู้ ผลิตที่บริษัท เพชรดำซีฟู้ดนะครับ ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอ๋อเป็น น้ำปลาร้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับโอ้โหตัวนี้ ผมเลยเคยลองมาหลายยี่ห้อแล้วครับ อย่างเช่นยี่ห้อไม้นะครับ ก็เค็มมากเลยผมเลยไม่ชอบผมชอบระดับกลางๆไม่ต้องเค็มมาก ใส่เยอะก็ไม่เค็มมากครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาทำ ส้มตำนะครับผมใช้ ส้มตำประมาณ 3 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ปลาร้าไปเสร็จแล้ว ปลาร้าเสร็จแล้วก็ตามด้วยผงวิเศษครับ ไม่ใช่ผงวิเศษ เขาเรียกว่าอะไร น้ำตาลนะครับ น้ำตาลของชาวอีสานก็คือผงชูรสนั่นเอง ใส่เยอะไม่ดีครับ มันจะหัวโล้นครับ ผมใช้นิดเดียวนะครับ แค่นี้ ลงไป เพิ่มความกลมกล่อมครับ ก็จากนั้นใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาล ไปใส่ไปเยอะพอสมควรครับ ช้อนหนึ่งเลย เพื่อความหวานมันของส้มตำนะครับ โอเค เรียบร้อย งั้นก็ตำต่อครับ ผมว่าสีสันมันดูยังไม่สดใสครับ ขอใส่ตัวมะเขือเทศสักลูกหนึ่งครับ มะเขือเทศฝรั่งนะครับ โอเค ก็จะหั่นใหญ่ๆนะครับ มะเขือเทศเฉียงๆโอเค เรียบร้อย ตำต่อครับ หอมกลิ่นปลาร้ามากเลยครับตอนนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่มะนาว ผมขอเก็บของก่อนนะ มันดูรกมากเลย มะนาวครับ ผมเคยหั่นไปแล้ว ก็ใช้ส่วนเดิมครับ มะนาวเราใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับ 1/3 ของลูกนะครับ นี่ครับ บีบ แล้วก็ใส่เปลือกไปเลยครับ ไอ้เคล็ดลับพิเศษเลยครับ ตอนแรกถ้าเกิดเราไม่ใส่มะนาวครับ น้ำตัวพวกปลาร้าหรือว่าน้ำปลาที่มันอยู่ในตัวผักผลตัวมะละกอนะครับ มันจะไม่ออกมา พอใส่มะนาวเข้าไปปุ๊บ มันจะทำให้คลายตัว น้ำคลายตัว เพราะว่าพวกนี้มันจะไปเกาะที่ตัวผักต่างๆ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องใส่น้ำหนักมากนะครับ ใส่นิดเดียว แค่คนให้แบบเหมือนคลุกกันนะครับ ให้เข้ากัน โอเค งั้น ขั้นตอนการตำก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอเก็บของก่อนนะ ดูรกมากเลยครับตอนนี้อย่าลืมเวลาทำอะไรต้องเก็บด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกแมงสาบมันจะมาทักทายเรา เพราะว่ามันมาปุ๊บมันจะมาเป็นครอบครัวแล้วมาทำที่อยู่ ขยะเรียบร้อย วันนี้ไปซื้อ ของที่ตลาดบางซ่อนมานะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ขอกินส้มตำก่อนนะรอบแรก เดี๋ยวรอบดึกกินสลัดครับ วันนี้เอาจานสวยๆเลยนะ จานสวยๆกินเลยครับวันนี้ จานลำบากครับเอาธรรมดาก็พอ จานธรรมดา มันไม่มีก้นนะครับ ขอจานที่มีก้นหน่อย เราต้องเคลียร์ ที่มันเกาะกับสาก ก็เทเลย สวยงามครับน่ากิน ยังไม่ได้ชิมเลยนะครับแต่ผมเทลงไปละ ขอชิมก่อนนะ ไม่ได้ครับ นี่ครับส้มตำ ดูน่ากินไหมครับ ส้มตำปูปลาร้าครับ โอเคงั้นผมขอจบการทำ รีวิวการทำส้มตำแค่นี้ก่อนนะครับขอเวลาไปกินก่อนครับ